สวัสดีจ้า FC ทุกๆคน มื้อนี้มาหาตกปลาหากับข้าวก่อน หากับข้าวเย็น บรรยากาศดีดี ใต้ร่มมะขามเทศ ลมเย็นๆ ดูหน้าเชฟอ้วน <laughs> ไม่เห็นหน้า สวัสดีครับ ไม่เห็นหน้าเลย มันย้อนแสง นี่จ้ะ พากันมาหาตกปลากับน้องที่เฮ็ดงานนำกัน บรรยากาศดีดี อยู่ตรงต้นไม้ ต้นไม้ใกล้ๆนะ ป้าอ้อยซูมก่อน พุ้นอะ กาน้ำเต็มต้นไม้ บรรยากาศข้างหมู่บ้าน บรรยากาศดีเด้ หาตกปลา เห็นแล้วจ้ะ มาลุ้นกันจะได้ปลาไหม สางขี้เหงื่อออก ดูเชฟอ้วนจะได้ปลาไหม โอ้ ไม่ได้ปลา <laughs> บรรยากาศดีแต่ว่ามีร่มนะจ๊ะ ร่มเย็นอยู่ บรรยากาศโดยรอบ วันนี้ท้องฟ้าสวยงาม ใหญ่ไหม
มีไซส์อ่ะ โอ้ แห้งตามเลย
ใหญ่อยู่เอ้ย พอได้ปน เสียงเรือ ไหน เชฟอ้วนได้กี่ตัวโอ้ติดสองตัวเลย พอได้ปนพอได้ปน <laughs> หาอยู่หากินเนาะจ้าเนาะ หาอยู่หากิน อยู่ข้างๆเสียงหมาเห่าว่าจัน ปล่อยตัวน้อยปล่อยเชฟอ้วนบอก <laughs> เอาแต่ตัวใหญ่ตัวเล็กเราปล่อยนะ ตัวเล็กแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โอ้ เสียงอะไรล่ะ กาน้ำมันมามุดกินปลาดีๆเนาะมุดนาน
โอ้ยปลานี่มันก็ได้กินพร้อมเนาะแต่เฮายังอยากเนาะ
เออ
ตัวน้อยพอดีคำมันเนาะ ทอดกรอบขึ้นอย่างนี้ว่า
พูดอ่ะมันได้ปลาขึ้นมาเห็นนะ เฮ้ย กาน้ำมุดน้ำอย่างนานแล้วก็ได้ปลาด้วย
ดูทุกรอบเลย
เออ อ้วนอย่ามาบังสิ
ขึ้นมาแป๊บเดียวเด้ ขึ้นมาบ่พอ30วิลงไปบักโดนเนาะจนลืมเนาะ
เออเดี๋ยวหนูจะซูมมันขึ้นมารอบนี้มันจะได้อีกไหม ดูนะ มุดน้ำนานแล้วก็ไกลด้วย
โอ้ตีไกลแท้วะ
เดี๋ยวขึ้นมารอบนี้จะได้ปลาไหมรอบนี้ไม่ได้ เมื่อกี้นี้ได้ ลงไปอีกแล้ว <laughs> ธรรมชาติเนาะจ้ะ หากิน เดี๋ยวนะ ดูจะขึ้นมาได้กี่ตัวจะขึ้นมาทางไหน วนอยู่แถวนี้เลยจ้ะ ขึ้นมาฝั่งนี้ทีนี้ นี่อยู่ตรงริมป่าเนี่ยเนาะจ้ะ มุดน้ำเก่งมาก บรรยากาศ ลมเย็นเย็นดูปลายไม้ ลมมันพัด บ่ฮ้อนปานใดจ้ะ โผล่ขึ้นตรงนั้นตรงนั้นน่าจะเป็นปลาช่อนเลี้ยงลูกหรือเปล่ามันเป็นฟองฟอดฟอด ลมเย็น ถ้ามาตีแต่เช้าคือสิดีเนาะ
ถ้าเขามาตีแต่เช้าเขาได้กลับแล้วปะ
เตรียมกระชังมาแล้ว
เออ ตกตอนแลงปลามันก็สิกิน มันเย็นมันขึ้นมา มันร้อนมันลงน้ำลึกเลยปลา
สำหรับผมผมวางเสียพอดีช่วงเที่ยง
เออ
แต่ปลามันสิบ่ค่อยเข้า แต่คันสมมุติว่าบ่มีแดดนะ ปลาเข้าแล้ว
อืม
ขนาดก็ดึงแห้งแต่เพิ่ม
เพิ่น แหมดูเชฟอ้วน จะได้ไหมรอบนี้ มาลุ้นกันเลย หลุดอีกแล้ว หลุดหรือว่าไม่กิน
ตามใหญ่เกิน
<laughs> ปลามันใหญ่เกิน <laughs> มันมีเบอร์8อยู่นะตะข่ายอ่ะ
ยังมี คัดไซส์
คือบ่ขึ้นน้ำแม่นปลานิลบ่นี่
ปลานิลหรือปลาช่อน อยู่ไซส์ใหญ่อยู่
พอดีกิน
อืม <laughs> ไม่ได้เอาผ้ามาเนาะ บ่บอกพี่รักเอาถุงมือมา ไซส์เท่าบ่อนู้นเลย
เปลี่ยนนี่เบอร์เล็ก
เอาไว้ก่อน ก็เอาเบอร์ 8สิ
โตบักแงเลยขึ้นไกลๆนึง โตบักแงขึ้นอยู่ไกลๆ
โยนมันลงน้ำตัวเล็ก ให้มันใหญ่
ไม่ไปบอกเพื่อนก่อน
เดี๋ยวก็ไปบอกเพื่อน <laughs> ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยกับเชฟอ้วนหน่อยเด้อค่ะ บ๊ายบาย